อย่างนั้นนะครับ
พี่ขุนพลครับเส้นครับ
ทายคำจากภาพนะครับ มาดูที่คำแรกครับ
วิ่งอย่างเดียวตอบไม่ได้ตรงนี้
เฮ้ย เออ
เอ้ย ผมรู้ แหมพี่เก่ง
พี่มาร์คตอบครับ
รู้รู้รู้พี่มาร์ค
ยังไม่รู้คำตอบเลย ยังไม่รู้คำตอบเลยพี่มาร์ค
รู้ครับ ตลาดกิมยงครับ
ตลาดกิมหยง
อ่า
ตลาดกิมหยงฮะ
ตลาดอะไรนะ
กิมหยง
ตลาดกิมหยง
กิมหยงครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง นี่เมื่อกี้มันจะเป็นคำว่าอะไร ตลาด เมื่อกี้คือมีตลาด กิม กิมจินวุก
ครับผม
อันนี้คือตลาดตลาดคิม
อ๋อ
แต่แต่วรรณยุกต์ผิดนะเนี่ย
ตลาด
อันนี้ตลาดกิมยงนะเนี่ย
กิม ตลาดคิมยงก็เป็นตลาดกิมหยงไง
อ่าโอเคได้
มันมีความใกล้เคียงมีความใกล้เคียงนะฮะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เอ้ย
แต่เมื่อกี้พี่ขอเตือนนะฮะ เพราะว่ามาร์กยังไม่รู้คำตอบเลย แล้วออกมาชิงธงแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นถือว่าให้ใบเหลืองก่อน ให้ใบเหลืองก่อนนะฮะ
โอเค เราเราต้องรู้ก่อน
คนที่มาหยิบธงต้องรู้คำตอบก่อนนะครับ
โอเค
โอเคนะฮะ
ไม่งั้นปรับแพ้ครับปรับแพ้
เออไม่งั้นปรับแพ้นะฮะ
ครับผม
ทีม A นำไปก่อนหนึ่งคะแนนนะครับ มาดูคำที่สองครับ ขึ้นมา
ไก่อะ
อย่าอย่าอย่าเข้ามาใกล้ดิ
น้องพี
ไปไปไป ไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่ถูกต้อ
อ๋
ง
โอ้
อ
ทอดคืออะไรอ่ะ
ไก่ทอด อ๋อ มันมันถือกระทะอยู่อะ
เฮ้ยยากนะ คือคำแรกเนี่ย
หาดใหญ่
ทอดคืออะไรวะ
ไก่
อ๋อ
อันนี้ไก่ อันนี้คือน้องมิวมิวกำลังถือกระทะ
ผัดก็ได้เนี่ยผัด
ผม ผมนึกว่าไอติม อันนี้ผมไม่รู้ อันนี้
เออตอนแรกผมว่าจะตอบไก่ทอด
น้องมิวมิวกำลังถือกระทะไงก็เลยเป็นการทอด
เห็นแต่หาด
โอ้โ
นะ
ใหญ่
ห
อันนี้คือ heart heart
ไก่ผัด ไก่ทอดครับ
หาดไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอด heart มันใหญ่มากคือ
หาดใหญ่
Big Mountain ไก่ทอด heart ใหญ่ก็คือ
ทอด
ไก่ทอด
ไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอด
อ่า
อ่าโอเค
หาดใหญ่ อ๋อ
ไหวไหมเนี่ย
ทีม A นำไปแล้วสองคะแนนนะฮะ
ไม่รู้เลยเนี่ย
มาอันนี้คำที่สามพี่ถือว่าค่อนข้างยากคำที่สามมาครับ
เฮ้ยคำเดิมนี่อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่คำเดิม ไม่ใช่คำเดิม
คุณรู้เหรอ
เออ
วัดวัดหาด
หาดใหญ่
วัดหาดใหญ่วัดหาดใหญ่เก้าไม่รู้วัดหาดใหญ่
วัดหาดใหญ่เก้า
มาเลยมาเลยเอามาเลยเอามาเลย
วัดอะไร
วัดหาดใหญ่นาย
ถูกต้อ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่
ง ฮะ
โบโบ
อะไรนะ
หาดใหญ่เก้า
โบ
อะไร
เขาเขาบอกหาดใหญ่เก้าไปแล้ว
หาดใหญ่เก้า
หาดใหญ่ไหน
ไม่ไม่ไม่เป็น
พูดผิดไง
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
ไม่
เขาพูดผิด
ไม่
เขาเป็นชาวเกาหลี
เฮ้ยผมเป็นคนเกาหลี
เออ
อินเตอร์เด็กอินเตอร์
ผมเป็นคนเกาหลี
ผมเป็นคนเกาหลีนะเว้ยคุณ
ไม่เปิดการ์ด
เกาหลีใต้ใต้เดียวกันยอมไหมครับเห็นใจหน่อย
ไม่คุณตอบเก้าไปแล้วไงคุณตอบเก้าไปแล้ว
คุณฟังก่อน คุณฟังก่อนทีม
อ่าคุณฟัง
ฟังก่อนทีมพวกผมอะมีแต่เด็กอินเตอร์
อ่า เออ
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 อะไรนะ
แล้วเราไปอยู่ได้ไงเนี่ย
มีแต่เด็กอินเตอร์
ไปอยู่ทำไม
ผมอยู่
คุณหลุดหลุดมาได้ไง
คะแนนเดียวคะแนนเดียว
sorry
เออไม่แต่พี่
คุณได้สองคะแนนแล้ว
อ่าได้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 
แต่พี่ให้ไง
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่า คิมจินวุกอ่ะคือในใจอ่ะคิดอยู่แล้วว่าจะพูดว่าวัดหาดใหญ่ใน
ไม่เป็นไร
แต่ว่าพอเป็นเด็กอินเตอร์ปุ๊บเขาก็เลยเอ้ยวัดหาดใหญ่เก้าสับสนนิดหน่อย
สับสน ฉันเป็นเด็กอินเตอ
เพราะฉะนั้น
ร์
ไม่รู้และทีม B ได้ไปหนึ่งคะแน
โอเคเฮ้
น
เออ
ย
อย่ามาเถียงกรรมการอย่ามาเถียงกรรมการ
อ๋อ ดูดิมี แต่
no no
มีแต่ฝรั่งฝั่งนู้นดูผม หัวทองหัวเทาบ้าง เดี๋ยวหัวทองอีก
เออ อะไรนะใครแบงค์
ทีมนู้นมีฝรั่งเยอะ มีแต่ฝรั่งดูดิหันไปดิ
เออจริงว่ะมีแต่ฝรั่ง
หัวทอง speak no no speak Thai
no speak Thai นะโอเค
แต่มันเด็กอินเตอร์
โอเค number four number four มาเลย
นมเปรี้ยวดัตมิล
นมเปรี้ยวดัชมิล
ถูกต้อง
อ๋อนมเปรี้ยวดัชมิล
นมเปรี้ยวอ่ะมาดูเฉลยนี่ฮะนมมะนาวมีรสอะไร
เปรี้ยว
เปรี้ยว
หวาน
อันนี้เป็นกำลังทำ
เปรี้ยว
ดัดดัด
อะไร
ดัดดัด
ดัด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 
ดัดดัดดัด
ดัดดัดดัดแล้วอันนี้อะไร
มิลมิล
เมลเม
เมล
มิลลิเมตร
มิล
อ๋อ
รวมกันเป็นนมเปรี้ยวดัดมิลก็เป็นนม
มิล นมนมอะไรนะ
นมอะไร
เปรี้ยว
ครับนม
นมอะไร
ดัชมิล
ดัชมิล
นมอะไรนะ
ขอก่อนอีกที
อะไรนะ
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
อ๋อ
นมเปรี้ยวดัดมิลก็เป็น
เก๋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 
นม
นมเปรี้ยวดัชมิล
ดาดเมล
สองคะแนนต่อสอ
ยาว
ง เฮ้ยไม่เขามีใครได้นะ
เสมอนะ
ผมได้
อ๋อพี่ฮาร์ดได้เสมอสองสองนะครับตอนนี้มาที่คำที่ห้าครับคำที่ห้าก็บอกเลยว่าปราบเซียนไม่แพ้กันคำที่ห้ามาเอาแล้วเอาแล้วพี่เปอร์ตอบครับ
ได้ได้สองเท่า ทำไมทีมเรานิ่งจังเลยอ่ะ
พี่เปอร์ตอบครับตอบเลยครับพี่เปอร์
ครับผมไอติมน้ำหาดดี
ไอติมน้ำหาดดีเดี๋ยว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 แต่มีคำถูกหนึ่งพยางค์นะครับ
เฮ้ยนั่นโอ้มั่วผม
มีคำถูกหนึ่ง
ไม่ได้ไม่
มั่วมั่ว
พยางค์
ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อ่ะมีคำถูกหนึ่งพยางค์ตอนนี้โยนไปทางฝั่งของทีม A อันนี้คิดได้
เอางี้
รวมหัวกันคิดได้เลย
อ่าลงหวยนะ
รวมหัวคิดได้เลย
ตอบเลยเออ
เพราะฝั่งบีตอบผิดไปแล้ว
อ๋อ
เออ
น้ำ
คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน
คุณคุณวางคุณวางธงก่อนคุณวางวางธงก่อน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อันแรกคืออะไรอันแรกคืออะไรอะไรอันนี้จะรู้ไหมรู้ไหม
วางธงก่อน
สิบวิให้สิบวิ
แต่มีคำมีคำหนึ่งถูกเมื่อกี้อ่ะไว้หน่อยคำสุดท้ายคือคำว่าดี
ดี อ่ะอันนั้นผมรู้แล้ว
อ้าวง่ายไปเหรอ
โอ้โห น้ำทะเลน้ำซีเฮ้ยซีดีไงซีดี
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เอางี้
จุลินซีดี
หมดเวลาหมดเวลา
แม่แม่ผม
อะไรอะไร
จุลินทรีย์ดี
วิตามินดี
เอ้ยผมพูดก่อนผมพูดก่อน
จุลินทรีย์ดี ถูกต้องถูกต้อง
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
จุลินทรีย์ดีจุลินทรีย์ดี
จุ จุลินทรีย์ดี
ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้
โอ้ยโอ้
พูดว่าอะไร
อ๋อ
จุลินทรีย์ดี
อันแรกเลยอ่ะ
แต่ไม่แต่ว่าพอ
อันแรกเป็นจุเหรอ
ทำไมได้เป็นจั่ว
จุฮะนะนี่ไงกินจุไง
อ่า
จูเออ
โอ้โห
ไม่รู้กันได้ไง
อ้าวไม่ใช่กินจุอ๋อทำทำท่าอย่างงี้จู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 รินริน
อ๋อ ลินซีดี
ลินซีดี
โอ้โหอย่างยาก
เพราะว่านมเปรี้ยวดัชมิลเนี่ยเขามีจุลินทรีย์ดี
อ่า
ที่ช่วยกับการแบบย่อยอาหงย่อยอาหารของเรานะฮะเมื่อกี้พี่เข้าใจว่าขุนตอบถูกแล้วแต่ว่าพอทีม B ตอบผิดเนี่ยเราต้องโยนให้เขา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนะฮะทีม
โอเค
A นำไปสามต่อสอง เฮ้ยเกมนี้มันมันว่ะ แล้วมันเริ่มเจ็บคอแล้วด้วย
เริ่มเริ่มแล้วด้วย
แต่เราไปกันต่อ
เจ็บแล้ว
ที่ข้อที่หกมาครับ
โน้ตปะ
คิมจินวุก
Four in one
เฮ้ย น่าสนใจ แต่ผิด ผิด โยนมาที่ฝั่งทีมเอ
โอ้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อะไรนะครับอะไรนะครับ
โยนมาที่ฝั่งทีมเอ
อ่าได้เลยได้เลยได้เลย
เออขอร้องขอร้อง
รู้แล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
รู้แล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยวุ่นวายเฮ้ยเฮ้ย
โอ้จาน
ตอบครับพี่เล็กตอบครับ
มี
มีประโยชน์ปะ
ปลาหยดมีประโยชน์
มี มีประโยชน์ถูกต้อง
มีตาหยดมีประโยชน์อะไรอะ
อันนี้คือโน้ตตัวมีไงโดเรมีโดเรมี
ตัวมีตัวมี ตัวอี
อันนี้คือปลาและอันนี้คือหยด
ตา มีประโยชน์หยด
ก็คือมีปลาหยดคือมีประโยชน์
ยาก
ประโยชน์
นมเปรี้ยวดัชมิลมีจุลินทรีย์ดีที่มีประโยชน์นั่นเองนะฮะ
มีประโยชน์ อ๋อ
เอาหน่อยนะทีม บี
รู้แล้วรู้ทริคแล้ว
เอาจริงนะ
เอาจริงแล้ว
ข้อนี้พี่เชื่อว่าทีม บี ทำได้ เพราะว่ามีสมาชิกของเขาของทีมนี้อยู่ในคำใบ้ด้วย
ไอพี่พี่พี่
ง่ายมากนะ
ตอบเลยตอบเลยตอบเลยห้า
ตอบตอบ
ตอบเลย
สี่สามสองหนึ่งตอบตอบตอบเลย
ตอบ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  มี อ่า
มีคำแรกก็ผิดแล้ว เอามานี่ มีคำแรกก็ผิดแล้วไทย so disappointed brother อ่ะ มีคำแรกก็ผิดแล้ว อ่ะไหนลองลองอันนี้ตาเราตอบแล้ววิเคราะห์ได้เลย
ตา
วิเคราะห์ได้เลย
ไหนพี่เขาว่า
คำแรกนี่คืออะไร
มันคือเส้นเส้น
เส้นอะไร
เส้นบะหมี่
เออ นี่ก็แปลว่าอะไรคำแรก
ก็คือมีไง
มี
ไม่ใช่
noodle บะบะ
บะบะ
บ้า
และนี่อะไร
good เยี่ยม
บะ good
บา
บักบัก
อันนี้ใคร
บาคุ
บักกุเต
บาคุ
เพิ่ง
บักกุเท
เพิ่งกินมาเลย
บา
คำ
กินมาเลย
คุเต ไอพี่เราบอก
คำสุดท้ายคือโตยแต่เรา
บาคุโตย
เราเพี้ยนเพี้ยนกันไปได้ รวมเป็น
บักกุ บักกุเต
บาคุโตย
บากุเตถูกต้อ
บักกุเต
ง
บักกุโตยไงบักกุเตะได้ไงอ่ะ
คุโตยคืออะไร
อ๋อโถ่
บักกุโตย
ไม่มันก็เกมมันเป็นการเล่นคำไงคำที่มันคล้าย
ไม่ไม่
คือไอ้
คือ
เพิ่งกินมาเมื่อเช้า
ไอ้บะ
ไม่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 
ไอ้ไอ้บากุโตยมันก็ถูกแต่ว่าเกมนี้มันมันเล่นคำมันเปลี่ยนไปเรื่อยไง
ไม่ เออ ไปกินไปกินอะไรมาเมื่อกี้
เออบากุโตย
เพิ่งเพิ่งกินเมื่อกี้
บาคุโตย
อ่ะตอนนี้นำกี่คะแนนวะ
เจ็บคอไปแล้ว
สี่สี่สามสี่
สี่สามสี่สาม
สามสาม
ต่อสามเออมา
เดี๋ยวครับพี่ครับให้ใบเหลืองเลยครับทุกคนเกินเส้นหมดเลยทีมนู้นคุณดู โอ้ทุกเกินไม่ต้องเลย
อ่าถอยถอย
อย่าเกินเส้น
ไม่ใช่ทุกคนผมไม่เกิน
เฮ้ย
อย่าล้ำ
ทีมเราอะ
แหม
เส้นครับล้ำเส้นนะครับ
คุณดูลูกทีมคุณก่อน
อย่าล้ำเส้นครับ
คุณไทยนี่ก็รักในกติกาเหลือเกิน
อย่าล้ำเส้นนะฮะ
เออ
ออกมายังตอบไม่ได้กันสักคนไม่เห็นต้องเกี่ยวกับเส้นเลย
เออดูพี่รันดิ
ข้อที่แปดพร้อมไหมฮะ
ครับ
บีอัสพร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วข้อที่แปดทีม B ต้องตีเสมอให้ได้มาครับ ผมยาว
น่ากลัวมาก
ศิลปินผมยาว
ผมอยากเข้าไป
ห้าหกเจ็ดแปด
หนังตะลุง
หนังตะลุงถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะครับเกมนี้ก็ถือว่าจบสิ้นเลยนะครับแข่งไปแปดข้อเท่าไหร่เนี่ย
ห้า
ห้าต่อสามจบ is over อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นข้อสุดท้ายเล่นๆไหม
ได้ครับเอา
อ่ะเดี๋ยว
ข้อสุดท้ายสามคะแนน
เอา
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
แหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่
เอาเปล่า
เออ
กลัวเหรอกลัวเหรอกลัวปะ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 กลัว
เออเอาเปล่า
คนใต้มันกลัวว่ะไอทีมอ่ะ
เออเอาเปล่า
เอ อ คุณใต้
เอาดิเอาดิ
มามามาคนใต้ตัวจริงอยู่นี่
เอาดิเอาดิ
เอานี่คือข้อเสนอจากทีมบีข้อสุดท้ายสามคะแนนเอาเปล่า
ไม่คือยังไงผมก็ชนะอยู่แล้วไง
เอา
ไม่ถ้าสามคะแนนเขาชนะไงสามคะแนนเขาเป็นหก
จริงไม่มันมันชนะหนึ่ง ไม่ถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้นเล่นทำไมอ่ะที่ผ่านมา
เออ
ไม่ก็กลัวก็บอกกลัวใช่ปะ
เพื่อความสนุก
ผมไม่ได้กลัว
ไม่กลัวก็บอก
ร้องร้องร้องอย่าอย่า
ไม่ได้ร้อง ไม่ร้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องจริง อย่าอย่าทำ
เอางี้ข้อสุดท้ายจะเอาเปล่าสามคะแนน
ผมให้กรรมการเลือก
สองไปสองคะแนนสามคะแนน
ให้พี่เลือก
ใช่
สามที่สาม
ถ้าให้พี่เลือกพี่ก็ต้องโอเคอยู่แล้ว
อ้าว
เพราะว่าพี่ชอบการแข่งขันข้อสุดท้ายเอางี้ไหมเอางี้พี่ว่ามันไม่แฟร์ทุกคนพี่ว่ามันไม่แฟร์ข้อสุดท้ายพี่ว่าสามล้านคะแนนไปเลย
อ่า ให้สอง เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้หนัก อันนี้หนักมาก
เฮ้ยอันนี้ดูแฟร์ขึ้น
อ้าวไม่แฟร์
ดูแฟร์ขึ้นเยอะเลย
สามล้านคะแนนไปเลยข้อสุดท้ายสามล้านคะแนนตัดสินกันไปเลย เอาแล้วไงเอาแล้วไงสามล้านคะแนนสามล้านคะแนน
ตอบเลยห้าสี่สามสองหนึ่งตอบ
ตอบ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  สอง
รู้รู้ตอบ
ไม่ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตอบเลย
แป๊บนึง
ตอบเลย ตอบเลย
ตอบเลย
ตอบเลย
อ่า
ตอบเลยตอบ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 เลย
ตลาด ตลาด ตลาดน้ำ ตลาด
ตลาด
ตลาดเฮ้ยแป๊บนึงใจเย็นดิ
อันแรก ตลาด
ตอบเลย
ไม่ ใจเย็น
ได้แล้ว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 
ตลาด ตลาดน้ำคลองแห
ตลาด สามล้านคะแนน
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมจะพูดแล้วว่าตลาดตลาดแต่เสียงมันดังไง
ใช่ไม่
คือแบบมันมันใช่ใช่ใช่
แล้วจะบอกอีกทีว่าพวกผมอะไม่ได้กลัว
ใช่ ถูก
พวกผมแค่เก่งเฉย
เออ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 
อ๋อ
ร้องร้องดิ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 
ก่อนก่อนตอบไม่ได้พูดอย่างงี้วะ
เอางี้ ตอบว่าอะไรนะขออีกที
ตลาดน้ำคลองแห
ตลาดน้ำคลองแหเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
สามล้านคะแนน
อ่ะไหนมาดูเฉลยฮะตลาด
เล่นต่อไป
พี่พยายามแล้ว แต่เข้าใจว่าคือเมื่อกี้พิมพ์ถือธงนานมาก
อะไรครับอะไรครับ อ่า
พิมพ์ถือธงนานมากกว่าจะตอบ
เดี๋ยวเจอกันนอกสนามได้นะน้อง
อ่า ไม่ผมไม่ไม่เฮ้ย
โอ้ย ยองยอง
เฮ้ย เพื่อนเพื่อน
ยองเคนชานาเคนชานา
วงเดียวกันวงเดียวกัน
เคนชานาเคนชานาเจงเงงเงงเงง
วงเดียวกัน
ๆพลันพรื้นี่
กลับเกาหลี
พี่วุฒิไม่อ่อนโยนเลย
อ่ะทีมนี้ชนะไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการลงโทษครับสำหรับทีม B